สวัสดีครับพบกับผมทีเดเอวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกันสองคู่อีกเช่นเคยครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างอตาลันตาเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุส วันนี้พวกเขาเตะกันที่สนามกลางในศึกฟุตบอล อิตาลีพรีเมียร์ลีก ถ้วยคัพถ้วยสำรองของลีกอิตาลีวันนี้ อตาลันตานั้นถือว่าเตรียมความพร้อมมาได้ดีกว่าแต่วันยังไงวันนี้ยูเว่นั้นพวกเขาต้องการแต้ม หรือ ไม่มีแต้มเลยในศึกครั้งนี้พวกเขาไม่มีอะไรที่ต้องเสียเพื่อต้องการมีถ้วยติดมือสักใบวันนี้ ผมมั่นใจว่าให้รองปปยูเว่ อาจจะเสมอในเกมหรือว่าชนะในเกมเลยก็ได้วันนี้ยูเว่ก็ถือว่าเป็นทีมที่เก๋า วันนี้ขอให้รองปปยูเวนตุส ส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่าง โมนาโกเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมง โมนาโกนั้นพวกเขาช่วงหลังนั้นถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมวันนี้พวกเขา เตะที่สนามกลางในศึก ลีกเอิง พรีเมียร์ครับวันนี้ ความพร้อมของทั้งสองทีมนั้นถือว่าเป็นต่ออยู่พอสมควรส่วน ปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นพวกเขา ได้ตอนนี้ ได้หลุดออกจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วจากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นถือว่า ช่วงหลังมานี้เป็นทางฝ่ายโมนาโกนั้นถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือกว่าอย่างชัดเจนวันนี้ ผมว่าโมนาโก ยังไงก็ไม่แพ้ปารีสอย่างแน่นอนให้ลองปารีสแซงต์แชร์แมงครึ่งควบลูกรอลุ้นกินเต็มครับ หลังจากคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมให้กดฟุตบอลในครั้งต่อไปขอบคุณครับ